ช่อง Thai สาระ nae เรื่องเล่าจากคนโบราณ
ประสบการณ์จากการเห็นผีตามท้องถนนผมมีเยอะพอสมควร แต่เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้มีอยู่ 3 เรื่อง แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นคนละพื้นที่ ลองมาฟังกันครับ ประสบการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดแถวภาคกลางครับ ผมขับรถจากจังหวัดแห่งหนึ่งไปยังภาคกลาง ที่มีระยะห่างจากกรุงเทพเกือบ 400 โล วันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ผมทำงานเสร็จตอนประมาณ 5 โมงเย็น และจะขับรถเข้ากรุงเทพ ขับรถมาในถนนที่เป็นเส้นทางหลักนะ รถก็เยอะพอสมควรก่อนจะเข้ากรุงเทพ ถนนเส้นนี้จะมืดมาก เหมือนไฟส่องข้างทางจะไม่ติด ดังนั้นถนนเส้นนี้จึงมืด เห็นแต่ไฟรถที่วิ่งสวนมา และไฟรถของตัวเองส่องไปตามท้องถนน ผมออกซ้ายลงมาวิ่งตรงถนนคู่ขนาน เพราะตอนนั้นรู้สึกหิวมาก เลยคิดว่าถ้าเจออะไรที่ซื้อกินได้ จะได้แวะซื้อเลย ผมขับรถอยู่ในถนนคู่ขนานอยู่พักหนึ่ง บังเอิญผมมองกระจกข้างซ้าย ผมเห็นเหมือนเงาแวบๆ แต่ไม่ชัดเหมือนวิ่งตามรถแล้วไม่ทันก็เลิกวิ่ง ตอนแรกผมคิดว่าตาฝาด ผมเลยมองกระจกซ้ายแบบรัวๆ สักพัก คราวนี้ชัดเลย ผมเห็นเป็นผู้ชายใส่เสื้อกล้ามตั้งหน้าตั้งตาวิ่งตามรถ แต่เขาวิ่งตรงไหล่ทางนะ ผมก็เลยคิดว่าเป็นคนมาออกกำลังกาย เพราะเขาวิ่งได้ไม่ถึง 10 วิ ก็เหมือนวิ่งไม่ทันรถก็หยุด แต่พอผมขับรถมาอีก ผมก็เห็นอีกในลักษณะเดิม ผมก็เลยสับสนว่ามันคืออะไร และมาคิดทบทวนดูที่เห็นน่าจะเป็นคนเดิม คราวนี้ผมเลยตั้งใจดูอย่างใจจดใจจ่อ แต่ก็ไม่เห็น ผมขับรถอยู่นาน ก่อนจะขับขึ้นสะพานเพื่อเข้ากรุงเทพ คราวนี้จะๆเลย ผู้ชายคนที่วิ่งตามรถ ตัวเขาโดนไฟท้ายรถเป็นสีแดง ผมเห็นในมือเขาถือรองเท้าข้างหนึ่ง แล้วก็เหมือนพยายามวิ่งตามรถให้ทัน แต่พอไม่ทันเขาก็จะชะลอลงเป็นเดินและหายไป ผมมั่นใจเลยว่านั่นเป็นวิญญาณของคนที่วิ่งตามรถจริงๆ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ภาคเหนือ ตอนนั้นผมขับรถจากจังหวัดหนึ่งที่เป็นภาคเหนือตอนล่าง เพื่อขึ้นไปภาคเหนือตอนบน เวลาที่ผมขับรถ ผมจะฟังเพลงดังพอสมควร ขณะที่ขับรถอยู่ก็ได้ยินเสียงกรึบ กรึบ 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 ดังอย่างสม่ำเสมออยู่ทางซ้ายของรถ ผมเลยเบาเสียงเพลงลง ผมก็ได้ยินเสียงนี้ถนัดขึ้น และดังอย่างสม่ำเสมออยู่ข้างรถ ผมเลยกดกระจกหน้ารถด้านซ้ายลง ปรากฏว่า คราวนี้ผมได้ยินเสียงหายใจเหมือนเป็นของม้าดังฟืด ฟืด ฟืด และมีเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆดัง เฮ้ย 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 เหมือนกำลังไล่ม้าให้วิ่ง ผมรีบปิดกระจกรถ แล้วพูดตามที่แม่เคยบอกว่า ไม่ต้องไปส่งผมหรอกครับ ผมไปเองได้ สักพักเสียงนั้นก็หายไป ผมโล่งอก และรีบขับรถเพื่อให้ไปถึงที่หมายทันที อีกเหตุการณ์หนึ่ง อยู่แถวอีสานตอนบน ผมจะเดินทางไปอำเภอหนึ่ง แต่คืนนี้จะไปนอนค้างที่บ้านของคนรู้จักกันที่อยู่ในชนบท คิดว่าเช้าแล้วก็จะเดินทางต่อไป ถือเป็นการไปเยี่ยมเยียนทักทายกัน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งทางที่ไปต้องผ่านทุ่งนาและป่ายาง ถนนเป็นเลนสวน พอผมผ่านโค้งหนึ่งที่ขวามือเป็นทุ่งนา และซ้ายมือเป็นป่ายาง ผมก็ได้ยินเสียงแตกแตกแตกอยู่ด้านหลังรถ ตอนแรกผมคิดว่ายางรถมีปัญหาแน่ๆ ผมเลยพูดกับตัวเองว่ายังไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้นะ เพราะนี่ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้ว แถมเปลี่ยวอีกต่างหาก แต่รถผมก็ยังวิ่งได้ปกติไม่โยกไม่คลอน ผมก็เลยสงสัยว่ามันคือเสียงอะไร บริเวณนั้นมันมืดสนิท ผมก็เลยชะลอรถลง และใช้เท้าแตะเบรกเบาๆ เพื่อให้ไฟเบรกสว่างขึ้น ผมเห็นร่างของเด็กที่ดูเก้งก้างผอมโซ วิ่งตามหลังรถผมอยู่ เสียงแตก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 นั้นก็คือ เสียงรองเท้าแตะที่เด็กใส่อยู่ ตอนแรกผมตกใจ เพราะนึกว่าคนจะวิ่งมาทำอะไรรถผมหรือเปล่า ผมเลยเร่งรถให้เร็วขึ้น ปรากฏว่าเด็กก็ยังวิ่งตามมาอย่างเร็ว และเสียงแตกแตกแตกก็ถี่รัวขึ้นตามความเร็วที่เด็กวิ่ง ระยะห่างจากรถกับเด็กคนนั้นก็ยังเท่าเดิม ผมขับรถไปได้ไม่เร็วมาก ความเร็วประมาณ 60-70 เพราะถนนเป็นแบบถนนบ้านนอก ในความรู้สึกผมคิดว่านานนะ ที่เด็กวิ่งตามอยู่ จนผมขับมาถึงหมู่บ้านตอนไหนก็ไม่รู้ เด็กคนนั้นก็เลิกตาม เมื่อถึงบ้านของน้องคนที่รู้จัก ผมก็เล่าให้ฟัง พ่อกับแม่ของน้องเลยบอกว่า พรุ่งนี้เช้าให้ไปทำสังฆทานในวัดที่อยู่หน้าบ้านของพวกเขาพอดี ตื่นเช้ามาผมก็ไปทำบุญทำสังฆทาน แล้วจู่ๆหลวงปู่ก็บอกว่าให้ไปดูที่บังโคลนล้อหลังซ้ายรถว่ามีอะไร พอผมไปดูก็ปรากฏว่า มีรองเท้าแตะยี่ห้อที่เป็นสีขาวพื้นสีฟ้าเก่าๆ อยู่ในนั้น เหมือนมีใครจงใจเอาไปยัดใส่ไว้ เพราะมันจะขัดอยู่สองข้างแบบแน่นพอสมควร ผมเลยหยิบออกมาแล้วถามหลวงปู่ว่า ผมจะทำยังไงกับมันดีครับ หลวงปู่เลยบอกว่า เอาไว้กับหลวงปู่นี่แหละ ผมกราบลาหลวงปู่และไปทำงาน ตั้งแต่วันนั้นเวลาจะเดินทาง ผมจะพยายามสำรวจรถตัวเอง เพราะผมเริ่มระแวงและหลอนๆเวลาจะเดินทางตอนกลางคืน คุณล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์อะไรทำนองนี้หรือเปล่า แชร์ให้กันฟังได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง กำลังใจที่ผมจะได้จากท่านผู้ฟังก็คือ การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องดีๆมาเล่าอีกครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีวันที่ดีมากทุกวัน ขอบคุณครับ